แบบไหนนะคะที่ไม่เหมาะกับการเรียนแพทย์ MBBS นะคะ อย่างแรกนะคะคือใจไม่รักค่ะ ก็คืออยากจะบอกว่ามีนักเรียนหลายคนมากนะที่แบบโดนคุณพ่อคุณแม่บังคับมาเรียนแพทย์แล้วแพทย์เนี่ยมันเป็นสาขาที่แบบใช้เวลานานมากๆเลยนะ คือเราเรียนหนังสือหกปีใช่ไหมคะ แล้วก็ยิ่งถ้าสมมติเราไปเรียนแพทย์ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามอะเราต้องกลับมาฝึกงานอีกหนึ่งปี เพราะฉะนั้นเจ็ดปีก่อนที่เราจะได้แบบเป็นหมอใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากนั้นพอเราทำงานไปแล้ว เราก็ต้องไปเรียนต่อโทเฉพาะทางอีก ก็ต้องไปเรียนอีกสองสามปี เรียนทั้งหมดประมาณสิบปีอะไรอย่างเงี้ยถึงกลับมาเป็นแพทย์เฉพาะทางได้ อย่างที่สองนะคะก็คือคนที่กลัวเข็มกลัวเลือด อันเนี้ยไม่แนะนำเลยนะคะ ก็คือแน่นอนเจอเข็มเจอเลือดแน่นอนนะคะ อย่างที่สามก็คือจะเป็นคนจิตอ่อน เพราะว่าพี่เห็นน้องสาวตัวเองเรียนแพทย์อะแล้วเขาต้องมาดูศพ เขาต้องมาดูแบบมันจะมีวิชาที่แบบจะต้องเรียนด้วยว่าแบบศพชันสูตรศพอะค่ะ คือศพอันนี้มันเสียชีวิตยังไง แล้วแบบต้องดูศพทั้งวันทั้งคืน ต่อมาเนี่ยก็คือคนที่ไม่ชอบท่องจำหรือไม่ชอบวิทย์คณิตเลยนะคะ เจอวิทย์คณิตเยอะแน่นอนนะคะ ท่องจำเยอะมากๆ คนที่ไม่ชอบถนัดท่องจำอย่างเงี้ยค่ะ คือไปเรียนแพทย์แล้วอาจจะมีความยากอยู่พอสมควรนะคะ พี่รู้สึกว่านักเรียนตอนนี้หลาย ๆ คนนะคะ มีโอกาสค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แนะนำว่าให้เราอะออกไปลองแบบค่ายต่างๆ ดูเก็บพอร์ตต่างๆ ดูก่อนก็ได้ค่ะ ดูว่าเรา enjoy กับ process ในการเก็บพอร์ตหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเราไม่ enjoy อะเราแบบมันจะมีเปอร์เซ็นต์ยากมากที่เราจะชอบเรียนหกถึงสิบปีเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ กดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย